ฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี จังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่อำเภอท่าตูม มีพ่อแม่พันธุ์ไก่งวงไจแอ้นท์และไก่งวงธรรมดา ไก่ซิลกี้นะครับ พ่อแม่ ไก่งวง พ่อพันธุ์ตัวละพันแปดแม่พันธุ์ตัวละพันห้า พ่อพันธุ์ไก่ซิลกี้ตัวละแปดร้อยบาท พ่อพันธุ์ไก่งวงธรรมดา ตัวละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท สนใจสั่งไปเลี้ยงได้เลยนะครับผมส่งทั่วไทยนะครับสำหรับที่ท่านใดที่สนใจอาชีพอิสระเสรีนะครับ ตัวสีแดงๆนี่นะครับ เป็นไก่งวงธรรมดานะครับ ตัวเมียสีแดงนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยบาท เป็นแม่พันธุ์นะครับ สวยนะครับ แต่อาจจะตัวเล็กตัวไม่ใหญ่เท่าไจแอ้นท์นะครับ ขนาดต่างกันเลย แม่พันธุ์ไจแอ้นท์ตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้มันจะตัวใหญ่มาก เจ็ดแปด กิโลแล้วนะครับ แม่พันธุ์ตัวละพันห้านะครับผมแม่พันธุ์ไจแอ้นท์ รุ่นลูกก็มีนะครับ พวกไจแอ้นท์นะครับ อ่ามันจะมีลูกผสมนะครับ ลูกผสมเดี๋ยวผมขาย ตัวละสามร้อยบาท ก็ อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนี้แหละครับสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันฟักมามันไม่ทันขายเลยนะครับผม เพราะว่าไจแอ้นท์เนี่ยเขากำลังเริ่มฮิตกันแล้วนะครับไอ้ไก่งวงธรรมดาก็เอาไปเลี้ยงทั่วๆไปนะครับ ปล่อยเลี้ยงกินหญ้ากิน เศษอาหารนะครับผม ก็สวยงามนะครับผม เกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม สี่ ครับผม สำหรับฟาร์มและสวนริมทุ่งจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ มีทั้งไก่งวงธรรมดา ไก่งวงไจแอ้นท์ ไก่ซิลกี้ และก็จะมีไก่บราม่าสวยงามนะครับ ห่านหัวสิงโต ห่านไจแอ้นดิวลาฟโทเลานะครับผม ก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ถ้าสนใจอยากมาดูงานก็ก็ยินดีนะครับ เรียนเชิญนะครับ แวะเวียนแวะมาชมได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ก็ทางฟาร์มของเรามีสวนผสมผสานนะครับ มีปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยนะครับ อินทผลัมมีไผ่นะครับ ทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับผมมีทั้งแบบแบบไม้ยืนต้นนะครับ มีทุกชนิดเลยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะกินอย่างเดียวนะครับ ก็มีขายด้วยนะครับ ยินดีเรียนเชิญนะครับ ทุกๆทท่านนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี อยู่อำเภอท่าตูมนะครับ ถ้าถึงบ้านท่าศิลาที่ขายข้าวหลามนะครับ ก็เลี้ยวมาทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ห้า กิโลก็จะเจอฟาร์มและสวนริมทุ่งเพชรดี จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ